จาก smartphone ทนทานสู่เครื่องมือแห่งการผจญภัย Ulefone Armor Mini 20T Pro smartphone รุ่นนี้เป็นโทรศัพท์มือถือแนวทนทานที่มีขนาดเล็กกว่าโทรศัพท์รุ่นอื่นในประเภทเดียวกัน โดยมีขนาดหน้าจอเพียง 4.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด 720p นะครับ แต่ความหนาเนี่ย 3 เท่า เกือบ 3 เท่าของ smartphone ปกตินะครับ ก็คือจะหนาแข็งแกร่งมากผ่านการทดสอบตกกระแทกจากความสูง 2 เมตร และได้รับการรับรองมาตรฐาน IP68 และ IP69K นะครับ แล้วก็เป็น MIL STD 810H นะครับ ก็คือ Military Grade นั่นเองนะครับสามารถใช้งานได้ที่อุณหภูมิต่ำถึงลบ 20 องศาเซลเซียสเลยนะครับโอ้แล้วก็คือจุดเด่นเนี่ย ก็คือมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ 6,200 มิลลิแอมป์นะกล้องหลังเนี่ย 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้องถ่ายความร้อน FLIR นะครับ ที่ความละเอียด 160คูณ120 พิกเซล ระบบปฏิบัติการเนี่ยจะเป็น Android 14 นะครับ ส่วนชิปเซตเนี่ยจะเป็นMediaTek Dimensity 600 นะครับ RAM อยู่ที่8 จิกนะครับ แล้วก็ Storage เนี่ยอยู่ที่ 256 จิกนะครับ จิกะไบต์นะครับจุดพิเศษที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ก็คือ